สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งมาทำเรื่องซื้อรถกับทางโตโต้คาร์
ครับ
นะครับพี่ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อหนึ่งนะครับผม
คุณหนึ่งนะครับพี่
ครับผม
คุณหนึ่งมาดูรถอะไรไว้ครับ
ผมสนใจ Camry ปี 2017 เครื่อง 2,000ครับผม
แคมรี่ 2017นะครับครับผมแล้วก็ คุณหนึ่งเข้าได้มาดูที่เต็นท์เนี่ย รู้จักทางสื่อไหนออนไลน์ไหนพี่
จากเว็บ One2Car ครับผม
เว็บวันทูคาร์นะครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับดูมากี่ที่แล้วพี่
เอาจริงๆเนี่ยก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยผมมาดูก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ BB Smart Car ช่วงก่อนหน้านั้นตอนที่มาเนี่ยตลอดเลยแล้วทีนี้เนี่ยดูรถแล้วเนี่ยไม่ถูกใจ
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยก็ขับมาเรื่อยๆจนมาถึงช่วงเนี้ยคือขับมาสักพักหนึ่งแหละแล้วทีนี้ก็เลยเห็นสะดุดตา ก็เลยเข้ามาดูทีนี้พอมาดูเสร็จปุ๊บก็ตอนแรกก็เล็งเครื่อง2,500ตัวเบนซินธรรมดา
อ๋อครับ
ใช่ใช่ทีนี้ดูไปดูมาเสร็จปุ๊บก็ แต่ด้วยว่าพี่ก็แนะนำดีเนาะทีนี้ก็ด้วยเครื่องเป็นตัวใหม่แล้วไม่กิโลอะไรเงี้ยไม่มากใช่สภาพโดยรถเนี่ยโอเคผมก็เลยโอเคเปลี่ยนใจเลยเอาจริงๆมาเปลี่ยนใจตอนนี้ด้วยซ้ำไป
ครับผม ครับผม
ใช่ครับผม
ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยครับพี่
ครับผมครับครับ
พี่หนึ่งเข้ามาดูก็คือเข้ามาดูครั้งแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งแรกก็คือประทับใจเลยใช่ไหมพี่ครับผม
ใช่ครับผม
พี่หนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าพี่หนึ่งภูมิใจในทีมงานของโตโต้คาร์หรือว่าความประทับใจของพี่นะฮะในการบริการของพนักงานนั้นๆหรือว่าทีมงานโตโต้คาร์ให้พี่หนึ่งให้สัญญาณเขาก็ได้ว่ายกนิ้วโป้งหรือว่ากดไลค์ให้เขาก็ได้นะ
ได้ครับผมได้
พี่จะไม่ยกก็ได้นะครับพี่นี่เป็นความเป็นสิทธิของพี่นะครับ
อ๋อ อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3ก็พี่หนึ่งจะให้นิ้วโป้งหรือไม่ให้ก็ได้นะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่หนึ่งจะให้
ได้แล้วผม
นิ้วโป้งไหมนะ <laughs> นะครับผมจะนับนะพี่
ครับผม
1 2 3 โอเค
สุดยอดครับผม
ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับพี่นะครับพี่นะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ